คุณชอโชคบอกว่า ห้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งเก้าแปด เป็นยังไงเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ห้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้า ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เบอร์ของคุณชอโชคนะคะ ห้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดแปด จะเป็นคนที่ รักศักดิ์ศรีนะคะรักศักดิ์ศรีมาจากไหนมาจากนัยยะของเลขหนึ่งนะคะยิ่งเป็นเก้าหนึ่งเก้าประกบอยู่เนี่ยเก้าเขาจะมาขยายความเข้มข้นของเลขหนึ่งให้เด่นชัดมากขึ้นนะคะก็จะเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีมากนะคะเงินเสียไม่ว่าหน้าเสียไม่ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่บางทีบางทีก็ดูมีความคิดเห็นเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าบางทีก็ดูกระเง้ากระงอดอย่างบอกไม่ถูกนะคะเลขกระเง้ากระงอดหรือว่าเลขขี้งอนมาจากไหนมาจากสองหนึ่งบางทีเป็นคนที่อารมณ์เหมือนลมเพลลมพัดเดาจิตเดาใจไม่ได้เห็นนิ่งๆบางทีข้างในเคืองอยู่ก็มีนะคะแล้วก็บางทีเป็นคนฟุ้งซ่านง่ายค่อนข้างที่จะขี้หงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนแต่ว่าสามารถที่จะเก็บอาการอยู่แต่ข้างในยังไงบางทีมันก็มีความขุ่นมัวซ่อนอยู่หรือบางทีความขุ่นมัวอาจจะฉายออกมาทางแววตาต่อให้เราพยายามที่จะข่มลักษณะอาการท่าทีจนแล้วจนรอดก็ตามนะคะ ตัวเบอร์นี้เป็นเบอร์เสียนะคะแนวโน้มทิศทางต่อไปมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้ง่ายๆเพราะว่า บางทีมันเหมือนกับว่าเป็นคนที่รู้หมดแต่อดทำไม่ได้นึกออกไหมคะ ห้าหนึ่งแล้วก็สองเก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าเนี่ยเป็นกลุ่มเลขที่ดีแต่เลขสองหนึ่งมันเป็นเลขเสียมันก็จะแปลว่าบางทีเรารู้หมดแต่อดไม่ได้รู้ว่าไม่ควรหงุดหงิดแต่ก็อยากจะหงุดหงิดรู้ว่าไม่ควรจะฟาดงวงฟาดงาแต่ก็ฟาดงวงฟาดงารู้ว่าไม่ควรจะฟุ้งซ่านหงุดหงิดงุนง่านก็ยังจะหงุดหงิดงุนง่านแล้วก็ฟุ้งซ่านนะคะตัวเลขเป็นแบบนี้การเงินการทองก็เก็บไม่ค่อยอยู่นะคะการเงินรั่วไหลหรือว่าแทนที่จะเก็บได้มากกว่านี้มันกลับมีเรื่องราวมีประเด็นมีเหตุให้ต้องควักกระเป๋าออกไปนะคะสำหรับในแนวโน้มของคุณชอโชคจะแปลออกมาในทิศทางรูปแบบประมาณนี้